คนเราจะไปเหมือนกันไม่มีทางเพราะนิสัยคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
ไม่มีทางทีเนี้ยดูตัวเองให้ชัดดูตัวเองให้ชัด อะไรที่เป็นไปเพื่อแต่ก่อนเนี่ยเราทำเพื่อที่จะให้คนอื่นมองเห็น แต่เมื่อใดที่ปัญญามันเริ่มเห็นตามจริงได้มากขึ้นมันทำเพื่อทำจริงๆ
อืม
ทำแค่เป็นเหตุจริงๆเรารู้ว่าทุกคนแม้แต่ตัวเราเอง ไม่มีใครสอนใครได้จริงๆหรอกมันเกิดจากศรัทธาเกิดจากใจเราที่น้อมนำเอาคำตรงนั้นมาปฏิบัติ
อืม
ยิ่งได้ให้คนอื่นยิ่งเห็นคนอื่นมีความสุขเรากับมีความสุขเองตลกไหม อาการของจิต
อืม
ยิ่งมองเห็นแต่ความไม่ดีของคนอื่น ยิ่งเห็นแต่ มองออกไปอะไรก็ไม่ดีจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยนะบางสิ่งบางอย่างในความไม่ดีของคนอื่น
อืม
เรากลับไปรับ ไปดึงเอาอุปทานตรงนั้นมาครอบจิตเราด้วย <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับเขาเลยไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยความขุ่นมัวเกิดขึ้นแล้วแต่ทำไมมันชอบไหลไปทางนั้นเองนะ
อืม
บางทีเราจะไปโทษแต่คนอื่นไม่ได้นะจะไปโทษแต่พระไม่ดีไม่ได้นะ
อืม ตัวเอง
โอ้โห มันมีเชื้อ
ไม่ใช่
<laughs> เหมือนหลายๆคนไม่นับถือหรอกพระสงฆ์ หนูใช้คำว่าคนที่พูดอย่างเงี้ย ต่อให้พระดีแค่ไหนเขาก็ไม่นับถือ
อืม
จริงๆ คนที่เข้าถึงใจจริงๆไม่ได้สั่นคลอนหรอกเพราะมันเป็นเรื่องของบุคคลมันเป็นเรื่องของคนมันเป็นธรรมดา ทุกอย่างมันอยู่ที่เราเนี่ยอยู่ที่จิตที่ใจเนี่ย
อย่างตอนเช้าหลวงตาบอกโอ้ยแม้แต่พระพุทธเจ้าได้โดนว่าโดน่
ใช
ทำร้ายโดนนู่นโดนนี่โอ้นับภาษาอะไรเรานะแม่
นับภาษาอะไรล่ะเอาแค่พระพุทธรูปเนี่ยพี่หนึ่งนั่งมองดีๆสิโอ้
อืม
คนทำมาหมดเงิน500,000 600,000ยกมาตั้งไอ้คนนั่งมองหูยาวไป <laughs> โอ้ยทำไมไม่สีนั้นโอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้เห็นไหม
อืม
แทนที่ใจจะเป็นกุศลโอ้อนุโมทนาสาธุกับเขามีโอกาสได้ทำเราทำได้แค่นี้ก็ขออนุโมทนาก็แล้วกัน
อืม ครับ อ่า
ขาดปัญญาขาดสติเลยทำร้ายตัวเองลงไปเรื่อยๆ
ครับ
นั่นแหละคนโง่ใครทีนี้จะไปเตือนเขาได้ ไม่มีใครเตือนเขาได้หรอก เพราะเขาไม่ยอมรับใจที่มืดบอดมองไม่เห็นอะไรหรอก เพราะฉะนั้นถ้าคนประเภทนี้ที่เราไปเจออย่าไปยุ่งอย่าไปใกล้โอ้เขาอยากได้โอ้เอาเลยเอาเลยเอาไม่อยากนับถือว่าโอ้ไม่ต้องนับถือ
<laughs>
อยากนับถือใคร
อ่า
แล้วแต่เขาเลย
ครับ
เราจะเห็นเลยว่าพระพุทธเจ้าก็ยังเลือกเลยนะพี่หนึ่ง ท่านไม่ได้สอนคนเหมือนกันนะแล้วก็ไม่ได้สอนมั่วด้วย
อืม
ถ้าเมื่อใดที่เราเจอบุคคล ที่สูงกว่าเราหรือเสมอเราไม่ได้ท่านยังให้ไปคนเดียวเลยนะเสมอด้วยความดีเสมอด้วยศีลด้วยธรรมนี่แหละ
อืม
ท่านไม่ให้ไปใกล้นะคนพาล
อย่างนี้ก็ไม่ได้ถือว่าการหนีปัญหาใช่ไหมแม่ สมมติเราแบบต่างคนต่างอยู่อย่างเนี้ยโอเค
อันดับแรกถ้าเราไม่รักษาใจเรา เราไม่มั่นคงจริงเราช่วยใครไม่ได้พี่หนึ่ง
อืม อืม
เราช่วยใครไม่ได้หรอก คำว่าหนีปัญหาคือเราไม่ได้เป็นห่วงเขา
ครับ
เราเอาใจออก แต่จริงๆเราช่วยเขาเต็มที่แต่เขาไม่เอากับเราอ่ะเราจะให้ทำยังไงอ่ะอย่างเงี้ย
อืม
หลวงตาใช้คำว่าคนป่วยไม่ยอมกินยา
อืม
หนูใช้คำว่าเราจะเหมือนเราเห็นประโยชน์ในการอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ในการเป็นอย่างเงี้ยแต่คนทั้งโลกเขาไม่ได้เห็นประโยชน์จะบอกว่าเขาผิดมันก็ไม่ใช่
ใช่
แต่พอเราเห็นอาหารตัวนี้อร่อยนะ
อืม
พอเราไปจะให้คนอื่นมากินอาหารชนิดเดียวเขาไม่รู้จักอย่างเงี้ย คนรู้จักแค่อาหารที่มันเผ็ดร้อนความเพลินในอารมณ์ใจมาพูดถึงความสงบทำสมาธิ
คน อืม
โอ้ยเรื่องของการหลับตาไปนู่น
อืม
ขนาดลืมตายังไม่เห็นเลยเขา
อืม
เหมือนหนูจำได้ว่าหนูเคยพูดกับอีใหม่มั้งถ้าอยากรู้ความจริงจงฟังในสิ่งที่เขาไม่ได้พูด มันบอกว่าขนาดพูดกันยังไม่รู้เรื่อง ให้ดูในสิ่งที่เขาไม่ได้พูด
แต่หลายคนเขาก็คิดว่าการที่มาอยู่อย่างเนี้ยมันเป็นการงมงายนะแม่นะการที่แบบสุดโต่งของชีวิต
มันเป็นมุมมองหนูว่ามันเป็นธรรมดา
ครับ
มันเป็นมุมมองคนที่ตัดสินเชื่อไหมเขาไม่เคยมาอยู่
ครับ
คนที่พูดถึงความไม่ดีของคนอื่นเชื่อไหมเขาไม่ได้เคยเสียสละ
หรือแม้กระทั่งการปฏิบัติก็ยังไม่ได้เริ่
ใช่เขาไม่ได้เริ่มอะไรเลย
มที่จะ
แล้วเขาตัดสิน
ครับ
แล้วคิดว่าคำพูดของคนอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> เราควรทำยังไงเราควรจัดการยังไง <laughs> เหมือน หนูจำได้ว่าปี หนูอยู่กุดไอ้ข้างล่างพี่หนึ่งหนูไปใต้กลับมาเดือนหนึ่งแม่ชีจัดสวนเต็ม
อืม
ไม่ใช่แค่สวนนะพี่หนึ่งแต่ใจเขา
ครับ
ทีเนี้ย เชื่อไหมแดดแดดบ่ายโมงเนี่ยแม่ชีขนหินมีแต่ก้อนเบ้อเร่อเลยทำไปด้วยยิ้มไปด้วยพอใจ
อืม
แต่คนนั่งมองสิพี่หนึ่งโอ้โหหินขนาดนั้นแดดขนาดนั้นนึกออกไหม โอ้โหกูไม่ไปทำให้มันเหนื่อยหรอกอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม
ใจมันคนละอย่างเนี่ยเหตุมันคนละอย่าง
อืม
เมื่อใดที่แบบพอใจอะไรที่มันเป็นกุศลไม่มีอะไรหนัก ไม่มีเลยเราไม่ได้ทุกข์เพราะงานนะเราไม่ได้ทุกข์เพราะการปฏิบัตินะที่เราทุกข์เพราะความคิดเราต่างหากความอยากของเราต่างหากที่ไม่ตรงกับความเห็นของเรา
อืม อืม
แล้วมันสับขาหลอกแล้วมันพาเราอยากไปเรื่อยๆเนี่ยไม่มีทางจบสิ้นเลยนะ ไปอยู่ไหนก็มองออกไปเปรียบเทียบเราไม่เคยทำทุกอย่างเพราะหน้าที่เลย ในเมื่อเหตุที่ส่งออกไป
อืม
เหตุเป็นสมุทัยผลย่อมเป็นทุกข์แน่นอน
ครับ
มรรคคือดับคือทำแค่เหตุ กลับมาอยู่ในอารมณ์เนี่ยอารมณ์มันจะคิดไปอะไรสัญญาต่างๆเนี่ยท่านถึงใช้คำว่าความเพียรจริงๆคือความอดทนทีเนี้ย
อืมฮึ
สู้กับตัวนี้แหละ แต่เมื่อใดที่ความอดทนตัวเนี้ยพลิกเป็นนิสัยใหม่เป็นความพอใจเป็นสมาธินะทีเนี้ย
ครับ
แต่เราจะเพียรพอไหมเราจะทนพอไหม หรือเราจะมีแต่นั่งท้อแท้ท้อถอยหดหู่ โทษคนอื่นอย่างเงี้ยเหรอเห็นไหมมันคนละฟากเพราะความยังไม่ฉลาดของใจมันเลยมองเหตุของทุกข์เป็นข้างนอก แต่เมื่อใดที่มันมีสติปัญญาเพียงพอเราจะเห็นเลยทุกอย่างเกิดที่เราเกิดที่ใจเกิดที่เหตุ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะไปนั่งไขว่คว้าทำไมผู้เจ้าบอกว่าทุกอย่างเกิดที่เหตุหน้าที่ของเราคือสร้างเหตุทีเนี้ย สร้างเหตุไม่ได้ไปหมายเอาผลนะ แต่ปุถุชนนี่หมายเอาผลนะ
อืม
แต่ไม่อยากสร้างเหตุ <laughs> คำที่หลวงตาพูดอยู่แต่ก่อนที่เราได้ยินบ่อยๆอริยะกลัวเหตุ ปุถุชนกลัวผล อริยะกลัวเหตุคือกลัวการสร้างเหตุที่ไม่ดีเลยไม่ทำ
อืม
ไม่ทำเลยอะไรที่เป็นความผิดนั่นแหละคือศีล
อืม ครับ
กลัวเหตุที่มันผิดเลยไม่ทำมีสติฟื้นฟื้นฟื้นออกนะจนเป็นปกติ
อืม
นะแต่ปุถุชนสร้างเหตุที่มีแต่กลัวผลนะทีเนี้ย เหมือนแอบไปอย่างเงี้ย <laughs> มันผิดตั้งแต่แอบไป <laughs> มันยังไม่รู้เนื้อรู้ตัวอีกนะ ไม่เป็นไรไม่มีใครเห็นแอบ <laughs> เห็นไหม มันลดภูมิจิตของความเป็นคนของตัวเองลงไปโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว เมื่อก่อนที่มาหนูเปิด Facebook นี่แหละอ่านคำหนึ่งครูบาอาจารย์จำไม่ได้ว่าองค์ไหนเขียนท่านบอกว่าความขาดสติของคนขนาดเดินเตะกะละมังเสียงดังมันยังไม่รู้สึกเห็นไหมคือมันจมอยู่ในอารมณ์จนมันไม่รู้เนื้อรู้ตัวนี่แหละคือความน่ากลัว
อืม
เมื่อใดที่เราเป็นทาสของกิเลสไม่มีทางที่เราจะเข้าถึงความสุขสงบได้เลย ต่อให้นอนเตียงทองคำบ้านทองคำทุกอย่างล้อมไปด้วยสิ่งที่เราต้องการ ก็ได้ <laughs> อยากที่อาศัยเหตุของวันเข้าพรรษาวันนี้มาพูดคุยกันอยากให้กำลังใจนักปฏิบัติ
ครับแม่
พวกเรานี่แหละแม้แต่คณะแม่ชีหรือญาติธรรมในวัดของเราอยากให้อาศัยเหตุนี้เป็นที่ตั้งแห่งใจขึ้นมาว่าเฮ้ยระลึกอยู่เสมอว่าเรามาแก้ไขตัวเองนะมาตั้งอะไรสักข้อเกี่ยวกับความดีในความตั้งใจที่จะเพียรให้มากขึ้น
อืม ครับ ภายในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยนะแม่
ช่วงเข้าพรรษาเนี้ยเมื่อใดที่มันติดพี่หนึ่งทีเนี้
ครับผมมันจะทำไปตลอดนะ
ย มัน มาเห็นไหมจาก
แต่ว่าเราเริ่มจุดเล็กๆก่อนนะแม่นะ
ใช่ใช่
เป็น step เล็ก
หนูเลยมาอาศัยตรงนี้แหละคือใครอยากมาร่วมสวดมนต์
ๆกี่โมงนะครับแม่
หนูจะ
ได้ตั้งเวลาไหม
ชวนเขาสัก 4 โมงเย็น 4 โมงครึ่ง 4 โมงครึ่งเพราะอยาก
ทุกวันพระแม่ทุกวันพระ
ทุกวันพระค่ะเอาทุกวันพระ ถ้าทุกวันน่าจะ แต่ก็ไม่แน่ไม่แน่เพราะแต่ก่อนก็เคยทำทุกวันยังไม่แน่คือนั่งสวดมนต์ทำวัดเสร็จก็อยากนั่งพานั่งสมาธิสัก30
ไม่ได้แล้วแม่ อืม อ๋อครับ
นาทีหรือชั่วโมงหนึ่ง
อืม
คือว่าเรามันค่อนข้างไม่เขาเรียกอะไรอะอาจจะ ตอนนี้ที่จะทำขึ้นก็ไม่มีกฎเกณฑ์เหมือนเดิมนะแต่เราอาจจะไม่ได้เห็นภาพแบบนี้ที่หนึ่งไม่ค่อยได้เห็น
ครับ ครับ อืม
แต่ที่ทำเขาก็ทำทุกวันพระอยู่นะพระแม่ชีเขาก็ทำกัน
ครับครับ ครับ
แต่พอมองด้วยเหตุตรงเนี้ยมันเหมือนย้อนไปตอนที่เราฝึกใหม่ๆเราก็อาศัยตรงเนี้ยในการฝึกตัวเองเหมือนกันเราก็เลยเล็งเห็นประโยชน์อย่างน้อยๆถือเอาโอกาสในการเข้าพรรษาพาหมู่คณะ
อืม
ได้มีโอกาสเรียนรู้ อาจ
สวดแปลด้วยสวด
จะได้มีสัญญาในความเป็นนักบวชมาก ภาษาอาจจะใช้คำว่าอินมากขึ้นในเพศตรงเนี้ยบางทีมันหลงลืมนะ
อืม
มันหลงลืม หนูใช้คำว่ามาตั้งคำถามกับตัวเองว่าเรามาทำอะไรที่นี่ เราทำอะไรอยู่
อืม
เหตุเดียวที่เรามาอยู่รวมกันตรงเนี้ยคือภาวนานะคือพัฒนาใจเรา อะไรไม่ดีอะไรที่เป็นเหตุของทุกข์ละซะ
อืม
อะไรที่เป็นความดีอะไรที่เป็นเหตุของกุศลทำให้มากเจริญให้มากทีเนี้ยไม่ต้องหมายเอาผลไม่ต้องหมายไปเอาความมีความเป็นอะไรทั้งนั้น เอาแค่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ทุกข์
อืม
เนี่ย
อืม
ทำความดีแอบทำก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีใครรู้หรอก
อืม
ทำมากพอเดี๋ยวผลขึ้นเองความไม่ดียังแอบทำได้ ทีเนี้ยความไม่ดีงด เลิกไม่ว่าต่อหน้าลับหลังไม่ว่าจะมีใครเห็นไม่เห็นเราจะไม่ทำ
ครับ
มีคำถามจากทางบ้านนะคะ คุณข้ามมหานาทีแห่งใจเขาถามว่าจิตมันคือจิตมันคิดอกุศลควรแก้ไขยังไงครับทั้งที่เรารู้ว่ามันไม่ดี
รู้จักมันมันคิด
อืม
เกาะลม มันคิดขึ้นมาหายใจตัดมันคิดขึ้นมาหายใจตัด แล้วก็ไปโฟกัสที่ความดีเห็นไหม
อืม
อะไรก็ได้ที่เป็นความดีไม่ใช่แค่คิดอย่างเดียวนะลงมือทำเลยอย่าไปอยู่ในความคิด แต่คนที่มีความคิดอย่างนี้มันจะกลัวกลัวมากๆช่วงที่เป็นเนี่ยโอ้โห มันสับสนทั้งกลัวบาปทั้งคิดขึ้นมา
อืม
ความแล้วทีเนี้ยมันไม่มีเรื่องดีเลยในหัวเรา แต่ก่อนทำไมเราไม่เป็นน่ะ เนี่ยเราก็จะเห็นมันก็จะเกิดปัญญาขึ้นมา ว่าสัญญาตรงเนี้ยมันสะสมในอนุสัยเรามากแต่ที่เราทุกข์เพราะเราคิดว่าเราเป็น
อืม
เพราะเราคิดว่าเราคิดไง มันทุกข์มากเลยนะมันสะเทือนมากเลยนะ
เขาถามมาต่อคนเดิมนะเขาบอกว่าจิตมันเป็นของเราไหมครับมีคิดดีและไม่ดี
มันก็เป็นในตัวของมันเห็นเป็นอาการของจิตเห็นไหมทั้งกุศลอกุศลถ้าเราเป็นผู้เห็นมันซะ
อืม
เห็นมันซะแล้วก็เห็นความคิดเห็นทั้งกุศลเห็นทั้งอกุศลมันก็เกิดเอง
อืม
ถามว่าจิตเป็นเราไหมเราก็ต้องยึดแหละใหม่ๆก็อาศัยความรู้ตัวนี้แหละความเห็นตรงนี้แหละจิตคืออะไรอ่ะทีเนี้ย แต่ที่เรารู้คืออาการของจิตรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสี่อย่างเนี่ยคืออาการของจิตคือรวมสี่ตัวนี้แหละเรียกจิต พี่หนึ่งอยู่ตรงนี้คือพี่หนึ่งพี่หนึ่งอยู่กับพี่เมย์
อืม
คือสามีพี่หนึ่งอยู่กับแพตตี้อยู่กับ เนี่ยคือพ่อจริงๆก็คือพี่หนึ่ง
อืม
แต่สิ่งรอบนั้นคือเนื่องจากพี่หนึ่งเห็นไหม นี่แหละอาการของจิตเหมือนกันในแต่ละช่วงก็ทำหน้าที่ต่างกันเห็นไหม <laughs> ทีนี้เราก็รู้ชัดเราอย่าไปแยก
อืม
รู้ตามที่มันเป็นไม่ต้องไปแยกจิตนะอย่าไปหาจิตนะ ยิ่งหายิ่งห่างไกลแค่รับรู้รู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ความรู้สึกตัวนี้แหละจะเปิดเผยคำตอบทุกสิ่งทุกอย่างให้เราเห็นเอง
ครับ
ยิ่งเราคิดเห็นอะไรล่ะพาหา แต่ก่อนเราเคยหามาแล้วไง
อืม
หาจนแบบต้นกำเนิดของจิตมาจากไหนจิตคือความเป็นเราจนไปอ่านเจอหนังสือเล่มหนึ่งที่ พระเจ้าพูดถึง มีฤาษีองค์หนึ่งหรือพระองค์หนึ่งนี่แหละที่ตามหาต้นจิตเคยได้อ่านไหมตายกลางอวกาศ พระเจ้าใช้คำแค่ว่าไม่มีเบื้องต้นไม่มีท่ามกลางไม่มีบั้นปลาย
อืม
ท่านถึงอธิบายทุกอย่างในรูปแบบของขันธ์
ครับ
อาศัยการฝึกสติเนี่ยเห็นขันธ์มันทำงานแต่ตอนนี้เรายึดโดยอุปทานเห็นไหมอุปทานะขันธาทุกขาเราได้ท่องไหมเมื่อวานเราได้สวดมนต์
อืม
อุปทานขันธ์นะคือตัวทุกข์
อืม
เมื่อใดที่ตัวอุปทานดับมันจะดับด้วยยังไงล่ะความยึดตัวเนี้ย คือความมีสตินั่นเอง เราเนี่ยเหมือนพัดลมกับความเย็นอย่างเงี้ยจะถามว่า อันเดียวกันไหมถ้าเรามองเราก็อาจจะมองด้วยตาอาจจะว่าคิดว่าเนี่ยแต่มันคนละอันนะลมก็อันนึงความเย็นอันนึงพัดลมก็อันนึง
อืม
แต่เกิดจากพัดลมเกิดเนื่องกัน
อืม
เหมือนความเย็นกับน้ำแข็งอย่างเงี้ย
อืม